สวัสดีครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ หลังจากที่ห่างหายจากไอ้คลิปยิงปลา บ่ได้พายิงปลา บ่ได้ยิงปลาสู่พี่น้องเบิ่งดนนะครับ เนื่องจากว่าไปแต่นำงานดนตรีนะครับ ช่วงนี้ถืกไอ้โควิด อิหยังก็ โควิด 19 นะครับ โควิด 19 ระบาด เพิ่นก็เลยสั่งหยุด โอ้ หยุดมหรสพครบงานหลายอันเด้ บ่ได้ออกงานดนตรีนะครับ <laughs> สั่งหยุด สั่งงดชุมนุมบ่เพิ่นว่านะครับ ก็เลยถูกยกเลิกงานไปหลายงานแล้ว เอาเป็นว่าว่างครับ ว่างก็เลยมาหาไอ้เลาะยิงปลานะครับ มาหาเบิ่งหมายยิงปลา แต่ว่าน้ำแห้งครับ น้ำแห้ง บ่ค่อยเห็นปลาแล้วล่ะนะครับ เข้าหมายใดก็น้ำแห้งเบิดแล้ว ก็สิมีอยู่ดอก มีพวกไอ้ เป็นปลาค่อ ปลาค่อ ปลาไอ้กระจนนะครับ แต่ว่ามันโตน้อยนะครับ พวกปลาชะโดใหญ่นี่บ่ค่อยเห็นแล้วล่ะนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันช่วงบ่ายๆ ครับ มาพ้อกันช่วงบ่าย โอ้ยเนาะ <laughs> นะครับ กับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา มื้อนี้พาเข้าหมายทางอันบ่อลุบครับ ลองมานั่งกอไผ่เบิ่ง ย้อนว่าฝนตกเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับ เป็นสิมีฝนแหน่น้อยหนึ่งมา ก็เลยคิดว่าปลาก็คือทรงสิจร เขาเอิ้นปลาจรซะเด้ มันเลาะเข้ามาเล่น เลาะเข้ามาพักหน้าบ่องไอ้มันฮ่มๆ เนี่ย ก็เลยขึ้นมานั่งครับ ขึ้นมานั่งแล้วนะครับเนี่ย นั่งเมื่อกี้นี่ก็เลยลองเปิดรายการมันก่อน เผื่อหมานนะครับ เห็นแล้วล่ะ ปลาค่อน้อยเข้ามา แต่ว่ามันโตพอส่ำโป้มือ เข้ามาลอยวนอยู่กับปลาเข็งนะครับ สินั่งเบิ่งจักหน่อยก่อนว่าสิมีอันโตมันใหญ่พอได้ยิงบ่นะครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันครับ กับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา บ่ได้ลงคลิปดน มาลงคลิปนี้เว้าก็บ่อยากถืกเสียเด้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับ ปลาค่อใหญ่มาครับ มีปลาค่อใหญ่มาตัวหนึ่งครับ เห็นเป็นดำๆ เข้ามาเลยครับ ยิงครับ เห็นเป็นดำๆ เข้ามาเลยครับ ยิงครับ ปลาค่อใหญ่มาครับ มีปลาค่อใหญ่มาตัวหนึ่งครับ เห็นเป็นดำๆ เข้ามาเลยครับ ยิงครับ คิดว่าถืกนะครับ เพราะว่าบนปลาไปยุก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 อยู่ครับ นี่ครับ น่าจะถืกนะครับ เห็นปิ้นเพลาเลยครับ แต่เชือกยังบ่วิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดึงเชือกขึ้นมาลองเบิ่งกันครับ โดนครับ โดน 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 โดนครับพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่นะครับ เห็นเป็นดำๆ เข้ามาครับ วู้ สูสีโลครับ รุ่นนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่ครับตัวปลา รุ่นบักเขียดโลนะครับ รุ่นนี้ครับ น้ำน้อยๆ นะครับ น้ำตรงไอ้ข้างล่างนี่ จะประมาณ ถ้าว่าลงไปบ่ล่มตมนะครับ ก็สิประมาณข้อมือหนึ่ง ประมาณนี้ละนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ นั่นปลา นี่ครับ เฉียดโลครับ ตัวนี้เฉียดโล เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ปลามันเคยเข้ามานั่นนี่อยู่แล้วนะครับ ตอนน้ำหลายก็มายิงชะโดอยู่แถวนี้นะครับ อยู่หางนี่ อันนี้เป็นหางกอไผ่นะครับ บ่หลุบครับ เป็นไม้กอไผ่ ไม้เคยยิงชะโดนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งลงไปแล้ว ไอ้ชะโดมันก็มีชะโดน้อยครับ ลางเทื่อก็เข้ามา แต่ส่วนมากก็จะเป็นปลาค่อปลากระจนนะครับ เข้ามา เพราะว่าน้ำมันน้อยครับ น้ำประมาณข้อมือหนึ่ง เหลื่อมตานะครับ ไอ้ที่แรกก็เหลื่อมตา นั่งเบิ่งตั้งดนนะครับ เห็นเป็นคือมันติ่งๆ เข้ามาอยู่ แล้วก็เป็นดำๆ นะครับ ก็เลยคิดอยู่ว่าแม่นปลาหรือบ่นะครับ บ่ได้ใส่แว่นนะครับ ไม้มื้อนี้ไอ้ตรงนี้ใส่แว่นเข้าไปแล้วมืดเบิดเลยครับ บ่เห็นครับ ก็เลยนั่งไฮเบิ่งบักโดนหนึ่งนะครับ ไฮไปไฮมาแล้วก็เลยมั่นใจว่าเห็นมันติงหางครับ เห็นมันติงหางอยู่น้อยหนึ่ง ก็เลยมั่นใจว่าเออแม่นปลาแล้ว ก็เลยยิง ถืกครับ เดี๋ยว อันนี้ซูมกล้องนะครับ ไกลอยู่ ยิงไกลอยู่ ไกลก็ประมาณ จากนี้ลงไปก็ประมาณ 4-5 เมตร น้ำแห้งลงไปแล้ว 4-5 เมตรนะครับ ตอนน้ำขึ้นมานี่ท่วมไอ้ไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ ท่วมไม้ไผ่ตัวกายนี่ไป โอ้โอ้ โอ้ หลุดบ่ คือถืกคักอยู่ บ่น่าจะหลุดนะครับ นะครับ ตัวมัน โอ้ ปลาค่อครับ โอ้ มีสิทธิ์ลุ้นกิโลครับ ลุ้นไซโล โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอยู่เทิงบกนะครับ ครับผมเอาขึ้นมาแล้วนะครับ กับหมายนี้ครับ หมายกอไผ่นะครับ หมายกอไผ่บ่ลุบครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ปลาก็เลยเข้า นี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ ถือว่าไซส์กิโลนะครับ ถือว่าไซส์กิโลอยู่ นี่ โอ้ บ่น้อยเด้อครับ นี่ เห็นเขามาดำๆ นะครับ ก็เลยว่าแม่นปลาค่อแล้วนะครับ บ่แม่นปลาชะโดดอกนะครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ วางข้างปืนยิงปลา นี่ครับ ยิงเข้าตรงนี้พอดีนะครับ เข้านี่นะครับ ลูกเข้านี่แล้วก็ทะลุออกนี่นะครับ นี่ เฉียดโลครับ ตัวนี้โลแน่นอนนะครับ นี่ ไซส์กิโลแน่นอนนะครับ ตัวนี้ มาแล้วมื้อนี้นะครับ ส่วนลูกก็บ่ทันได้เอาออกอยู่ ลูกทะลุนะครับ ยิงลงไปลูกทะลุ เห็นตัวปลาปีนท้องอยู่นะครับ ปีนหมุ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 นอยู่ ก็เลยว่าโดนแน่นอนนะครับ มันเหลื่อมตาครับ เหลื่อมตาก็เลยเบิ่งไอ้บ่ชัดนะครับ ตอนที่ยิงนะเบิ่งบ่ชัดนะครับ เหลื่อมตา เห็นแต่ว่าเห็นเป็นตัวปลาดำๆ อยู่นะครับ จึงเบิ่งกันนี่ประมาณ 3 นาทีครับ ผมก็นิ่งอยู่ มันก็นิ่งอยู่ มันก็บ่ออกนะครับ บัดมั่นใจแท้ๆ ว่าแม่นปลาคือเห็นหางครับ นี่ ใบหางนี่ติ่ง บัดทีนี้ใบหางติ่งไปติ่งมาก็เลย โอ้ แม่นปลาแท้ๆ ผมก็เลยเล็ง ก็เลยยิงเลย แต่ว่าจ้องปืนไว้แต่โดนแล้วล่ะนะครับ จ้องปืนไว้โดนแล้ว แต่ว่าบ่มั่นใจว่าแม่นปลาหรือบ่ เพราะว่ามันเหลื่อมครับ เหลื่อมแล้วทีนี้ผมเอาแว่นมาใส่ เบิ่งสภาพอากาศกับมื้อนี้บ่มีแดดพร้อม เอาแว่นมาใส่แล้วแฮ่งมืดครับ <laughs> ก็เลย โอ้ ก็เลยเบิ่งบ่ชัด ก็เลยจึ้งเบิ่งกันบักดนหนึ่งนะครับ มั่นใจเห็นหางติง มั่นใจว่าแม่นปลาก็เลยกดเลย เล็งไว้แล้ว ก็เลยกดเลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าไซโลนะครับ เทียบกับแขนกับฝ่ามือ ไซโลอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวต่อไป เดี๋ยวสงสัยสิได้ย้ายหมายลงข้างล่างนะครับ ลงไปอีกหางหนึ่งนะครับ น้ำน้อยครับ หาปลาบ่ค่อยพ้อนะครับ ทางนี้ครับ เป็นหมายปลาธรรมชาตินะครับ หาชะโดบ่ค่อยพ้อแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บปลาครับ เบิ่งตัวต่อไปกันนะครับ ตอนนี้มีตัวเข้ามานะครับ เป็นปลาค่อครับ แต่ว่ายังยิงบ่ได้นะครับ เห็นขึ้นมาจิบน้ำแล้ว ตัวบ่ใหญ่คือเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่หางใต้ครับ ตอนนี้อยู่หางใต้ อันนี้น้ำตื้นกว่ามื้อยิงปลาค่อใหญ่เมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้ตื้นกว่าอีก เป็นหมายยิงชะโดคือกันครับ น้ำแห้งแล้วนะครับ หน้าแล้งครับ เฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องบ้านเฮา สู้เขา บ้านเฮามันแล้ง <laughs> มีมาอยู่นะครับ ปลาค่ออยู่ในใบบัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชี้ให้เบิ่ง นี่ ปลาค่ออยู่ตรงนี้นะครับ เห็นโตขึ้นมาจิบน้ำอยู่นะครับ อยู่พื้นใบบัวใบนี้ละ แต่ว่ายังยิงบ่ได้ครับ บ่มีท่ายิงเลย เครื่องง่าไม้ง่านี่ครับ ไอ้หางที่เคยนั่งยิงปลาชะโดนะครับ ก็อยู่ต้นไม้ต้นนี้ละ แต่ว่าอยู่เทิงหัวครับ หางอยู่เทิงหัว ถ้าขึ้นนั่งหางก็ หนึ่งละมันก็สูง <laughs> มันจากสูงนะครับ ตอนน้ำมาน้ำขึ้นสูงก็เลยเฮ็ดหางสูง ก็เลยย้ายลงมานั่งทางใต้ ง่าไม้มันบังพร้อมครับ ยิงยาก ถ้าขึ้นนั่งหางก็ได้ เดี๋ยวเสียนหาทางยิงก่อนครับ ออกมาแล้วครับ โอ้ บ่ทันยิงครับ จิบน้ำก่อนครับ ยิงบ่ทันนะครับ คงต้องรอจังหวะใหม่ครับ ลองใส่แว่นแล้วครับ หมายนี้ก็ได้บ่เห็นนะครับ ใส่แว่นแล้วก็บ่เห็นครับ หมายนี้มืดคือกันครับ ได้ใช้ตาเปล่านะครับ เมื่อกี้นี้เข้ามาแล้วขึ้นจิบน้ำแล้วนะครับ ยิงบ่ทันครับ กดเปิดวิดีโอแล้วยังขึ้นมามันจิบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะใหม่ครับ ตอนนี้เจาะป่องใหม่นะครับ ป่องเมื่อกี้นี่ยิงบ่ได้ครับ เวลาปลาเข้ามามันคาง่าไม้ยิงบ่ได้นะครับ ก็เลยขึ้นมาเจาะป่องใหม่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันจักหน่อยครับ ว่ามันจะเข้ามาอีกบ่ ว่ามันจะมาจิบน้ำขึ้น จิบน้ำอีกบ่นะครับ เจอตัวแล้วครับ มาเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดนครับ โดนครับ โดน คิดว่านะครับ <laughs> คิดว่าถืกนะครับ เพราะว่าจอบฝั่งหนึ่งแล้วมาเข้าฝั่งหนึ่งนะครับ จะลำบากแหน่จักหน่อยนะครับ ตอนนี้ครับ คิดว่าโดนนะครับ แต่คือบ่ติงซั่น คิดว่าถืกอยู่นะครับ เพราะว่าเล็งใส่กระดานหัวครับ <coughs> ปลาค่อตัวบ่ใหญ่นะครับ ก็เลยเล็งกระดานหัว คิดว่าสิสอดอยู่ โอ้ โดน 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 โดนครับ โดน โดน จักถืกหัวแม่นความหรือบ่นะครับ โอ้ ถืกกระโตกระดานหัวกกคอครับ บ่แม่นกระดานหัวครับ ถืกกกคอนะครับ คุณครับ นี่ครับปลา ลูกสอดฝังนะครับ ลูกสอดฝังแน่นอน เพราะว่ายิง <coughs> ยิงจ่อๆ นะครับ เออ บ่แม่นจ่อๆ แหม ไอ้ว่าจั่งใด๋ ปลามันขึ้นมาตื้นนะครับ นี่ โอ้ ท่าบักดนหนึ่ง ทีแรกเพิ่นไปป่องนั่นนะครับ ทีแรกเพิ่นเที่ยวไปป่องนั่น เฮ็ดจั่งใดก็เสี้ยนยิงบ่ได้ครับ นั่นนะครับ ทีแรกไปป่องนั่นนะครับ ย้ายบ่องยิงสองบ่องก็ยังยิงบ่ได้นะครับ ก็เลยย้ายขึ้นมาทางเทิงนี่ ตัวบ่ใหญ่นะครับ ถ่าบักดนหนึ่ง แนมหาอยู่ มันบ่ไปขึ้นบ่องเก่านะครับ มันย้ายมาฝั่งนี้ เมื่อกี้นี่หางตาเหลือกมาเห็นพอดีนะครับ เพิ่นลอยเข้ามาก็เลยมาจัดเพิ่นอยู่ฝั่งนี้เลย ไผบอกให้อยากมาฝั่งนี้ นี่ครับ ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่นะครับ นี่ครับผม ว่าเล็งไอ้ช่วงกระดานหัวพอดี ลงตรงต้นคอพอดีนะครับ โอเคครับ ผ่านครับ ตัวนี้ได้แล้วครับ นั่งจนเป็นตะคริวซะดิ นี่ครับ กับไม้ยิงชะโดเก่านะครับ ไม้นี่ครับ ครับผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ได้ปลาค่อสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวยิงเมื่อกี้นี่นะครับ นี่ ถืกไอ้ต้นคอพอดีนะครับ ว่ามันตัวบ่ใหญ่นะครับ ก็เลยเสี้ยนหาบ่องยิงคักๆ ตัวนี้ยิงยากนะครับ เพราะว่าย้ายมาสองบ่องแล้ว ที่แรกนี่ครับ ที่แรกนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นั่งอยู่ไม้ตัวนี้ ป่อนปืนลงมาตรงนี้ มันคางาไม้ครับ คางาไม้ยิงยากนะครับ นี่ ก็เลยเสี้ยนไปเสี้ยนมา ป่อนปืนลงสองบ่อง ป่อนทางล่างก็ยิงบ่ได้ ป่อนทางเทิงนี่ก็ยิงบ่ได้ วันนี้ก็เลยย้ายมาตรงนี้ครับ นี่ครับ บ่อนป่อนปืนลง นี่นะครับ มาซะไอ้พุ่มเก่านี่ออก ที่จริงแล้วพุ่มนี้จะเป็นพุ่มบังเจ้าของนะครับ เพิ่นเอิ้นไอ้อิหยังก็คือ เฮ็ดห้างเฮ็ดซุ้มบังเจ้าของไว้ แล้วก็ขึ้นยิงปลาชะโดช่วงน้ำขึ้นนะครับ ช่วงน้ำขึ้นนั่น ไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันจะ นี่ น้ำจะท่วมนะครับ น้ำจะท่วม ได้หยั่งเข้ามาแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ห้างยิงชะโดอยู่เทิงนี่ครับ นี่ อันนี้เป็นห้างนั่งยิงชะโดนะครับ นี่ อยู่ไอ้บ่อลุบครับ อยู่บ่อลุบ แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งก็เลยลงมา มาส่องเบิ่ง น้ำบ่ลึกนะครับ บ่อนยิงนี่น้ำบ่ลึก แต่ว่าปลาไอ้พวกปลากระจนปลาค่อมันสิเข้าคือว่าหั่นล่ะ มื้อเข้ามื้อบ่คือกันครับ ได้มาส่องเบิ่ง มื้อเห็นโตจั่งยิงนะครับ โอเคครับ สำหรับไอ้คลิปยิงปลานี่นะครับ เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวพาไปเบิ่งไปชั่งไอ้ปลาค่อตัวเมื่อกี้นี่ก่อนนะครับ ผมคิดว่ามันสิฮอดโลอยู่เด้ ปลาค่อใหญ่ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชั่งอยู่บ้านนะครับ ว่าสิได้จักกิโลนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ครับผม ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชั่งเบิ่งกันครับ โอ้ จนหมาดแล้ว สิฮอดโลบ่ฮอดนะครับ สิฮอดโลหรือบ่ เดี๋ยวมาชั่งเบิ่งกันครับ กับปลาค่อตัวนี้นะครับ เป็นสีอยากหมาดแล้วนะครับ โอ้ ได้กิโลอยู่ครับ สิงห่างบ่วะ โอ้ พอดีครับ ได้โลขีดหนึ่งครับ ได้โลหนึ่งครับ พอดีได้โลหนึ่งนะครับ ปลาค่อตัวนี้ครับ นี่ เป็นปลาค่อใหญ่นะครับ นี่ โอ้ ตัวน้อยนี่ชั่งอยู่บ่เหรอ นี่ครับ ได้ 2 ขีดครับ <laughs> โอเคครับ ครับผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ สำหรับคลิปนี้ได้ปลาสองตัวนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวไข่ใหญ่เนี่ยนะครับ เป็นปลาค่อครับ นี่ กับการเข้าหมายหน้าแล้งครับ เข้าหมายหน้าแล้งยามน้ำแห้งนะครับ ยิงปลาครับ นี่ โอเคครับผม เอาเป็นว่าไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าสิพาไปยิงปลาทางใดนะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวเฮ็ดคลิปลงสู่เบิ่งกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันซะก่อนนะครับ กับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา ขอบคุณครับ